ชีวิตหลังแต่งนิดอรพรรณนางเอกดัง บ้านใหญ่กว่าโรงแรม คนใช้เดินแทบไม่ทั่ว อาณาจักรนิดอรพรรณ หลังแต่งเจ้าของไทยรัฐ ลูกสามคนดีกรีไม่ธรรมดา ยังคงความสวยน่ารักไว้อย่างยาวนาน สำหรับนิดอรพรรณ นางเอกฉายาฟันกระต่าย ที่ใครๆต่างก็พากันชื่นชอบในการแสดงของเธอ สู่เส้นทางการเป็นบิ๊กบอส เสาหลักสำคัญแห่งความยิ่งใหญ่ของโพลิพัทวันนี้ได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว อรพรรณ วัชรพล หรืออรพรรณ พานทอง ชื่อเล่นนิด เข้าสู่วงการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จากการชักนำของสุภักษร โดยเล่นภาพยนตร์สั้นสำหรับประกวดทางโทรทัศน์ เรื่องเธอกับฉัน อาจารย์อ้วนสติเฟื่อง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า วันวานยังหวานอยู่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้ววันนี้ยังมีเธอ สองพันห้าร้อยยี่สิบหกจากนั้นนิดอรพรรณก็หันมาเล่นละครโทรทัศน์อีกหลายเรื่อง ถึงแม้วันนี้นิดอรพรรณจะอายุขึ้นเลขห้าในวัย ห้าสิบสาม ปี แต่ความสวยสะพรั่งนั้นไม่เคยเปลี่ยนเลย ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกในดวงใจของใครหลายคน วันนี้มีภาพเธอในปัจจุบันและครอบครัวของเธอมาให้แฟนๆได้ชมความน่ารักสดใสกัน ด้านชีวิตครอบครัว นิดอรพรรณ พานทอง สมรสกับสลาวุธวัชรพล เจ้าของและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเธอได้ออกจากวงการแสดงและผันไปเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ก่อตั้งบริษัทโพลิพัท ผู้จัดรายการโทรทัศน์ และละครโทรทัศน์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทโพลิพัทเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด และมีบริษัทในเครือครอบคลุม ตั้งแต่ธุรกิจ พี อาร์ จัดงาน อีเวนต์ ออร์แกไนเซอร์ ในนามโพลิพัทออร์แกไนเซอร์ มีงานผลิตรายการถ่ายทำในสตูดิโอในนามโพลิพัทสตูดิโอ งานผลิตสิ่งพิมพ์ในนามโพลิพัทพับลิชชิ่งจำกัดและรายการโทรทัศน์ของโพลิพัทที่เราคุ้นตากันเป็นอย่างดี ได้แก่ ศึก สิบสอง ราศี สามแซบ และตลาดสดพระรามสี่ อรพรรณ วัชรพล หรืออรพรรณ พานทอง เข้าสู่วงการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จากการชักนำของสุภักษร โดยเล่นภาพยนตร์สั้นสำหรับประกวดทางโทรทัศน์ เรื่อง เธอกับฉัน อาจารย์อ้วนสติเฟื่อง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า วันวานยังหวานอยู่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และวันนี้ยังมีเธอ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จากนั้นนิดอรพรรณก็หันมาเล่นละครโทรทัศน์อีกหลายเรื่อง และเป็นนางแบบถ่ายแฟชั่นในนิตยสารวัยรุ่น ตั้งแต่ พี อาร์ จัดงานอีเวนต์ ออร์แกไนเซอร์ ในนามโพลิพัทออร์แกไนเซอร์ มีงานผลิตรายการถ่ายทำในสตูดิโอ ในนามโพลิพัทสตูดิโอ ซึ่งในปัจจุบันรายการโทรทัศน์ของโพลิพัทที่เราคุ้นตากันเป็นอย่างดี ถึงแม้นิดอรพรรณจะอายุขึ้นเลขห้าในวัย ห้าสิบเอ็ด ปี แต่ความสวยสะพรั่งนั้นไม่เคยเปลี่ยนเลย ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกในดวงใจของใครหลายคน โดยมีลูกด้วยกันสามคน คือลูกสาว สไลวัชรพล และลูกชายสองคน สลาลันวัชรพล และสลันวุฒิวัชรพล โดยลูกสาวคนโตของนิดอรพรรณบิ๊กบอสแห่งโพลิพัท จบการศึกษาจากประเทศอังกฤษด้านศิลปะ เคยร้องเพลงประกอบละคร ตะวันทอแสง ในเพลงหมดชีวิตฉันให้เธอ ปัจจุบันสาวสไลเป็นบล็อกเกอร์ มี channel เป็นของตัวเองชื่อว่าสไลพล และมียอดผู้ติดตามกว่า สองแสน คนเลยทีเดียว และต้องบอกเลยว่าเรื่องแฟชั่นของเธอคนนี้ก็ไม่เป็นสองรองใครเลยจริงๆ เพราะว่าเธอแต่งตัวได้แซ่บโดดเด่นได้ทุกลุคเลยจริงๆ หลายๆคนสงสัยว่าเธอแต่งงานตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งคุณนิดเคยไปออกรายการ บอกว่างานเลี้ยงแต่งงานเป็นไปอย่างเรียบง่าย เชิญเฉพาะคนที่สนิทสนิทจริงๆเท่านั้น โดยบอกคนที่เชิญมางานว่าเป็นการจัดเลี้ยงภายใน ซึ่งมีภาพมาโชว์อยู่ประมาณ สองถึงสาม ใบ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นที่ตึกของไทยรัฐ ลูกพี่นิดจะประมาณ รวบผมตึงๆ แต่กลับไม่ได้ใส่ชุดเจ้าสาว หากย้อนกลับไป คุณนิดถือว่าเป็นนางเอกที่ดังมากๆ จนมีแฟนออกมาพูดถึงคุณนิดเป็นจำนวนมาก